สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง FC ทางช่องนะครับ บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้กลับมาพอกันที่เก่านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ 28 เดือน 6 พศ 2567 นะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็คือเก่านะครับสิมาวางแนวทางวันที่ 29 เดือน 6 พศ 2567 ให้กับ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันที่ 29 เดือน 6 พศ 2567 นะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิว่างให้เนาะครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นนะครับเฮาก็มาว่างมาเบิ่งแนวทางสรุปผลนะครับวันที่ 28 เดือน 6 พศ 2567 นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นบ่ได้มื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นเดินทางกลับบ้านมาต่างจังหวัดนะครับพี่น้องบ่ได้นำสคริปต์เก่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทางช่องนะครับมื้อนี้บ่ได้เอาสคริปต์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่นเดินทางกลับต่างจังหวัดเลยบ่ได้เอามานำนะครับพี่น้องครับเบิ่งรูปวาดกันแล้วกันนะครับพี่น้อง <laughs> วาดรูปนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อันนี้เล็กน้อยเพิ่นวาดเนาะ เพิ่นจินตนาการขึ้นมาแล้วเพิ่นก็วาดนะครับพี่น้อง เบิ่งภาพ วาด ไปพลางๆกันแล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง ฝีมืออยู่นี่ครับเล็กน้อยเพิ่นวาดไว้
เด็กน้อยพะนะ
ครับ
หลานหลาน
ครับมาเบิ่งครับสรุปผลนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ 28 เดือน 6 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นเบาเอาก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 เซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่ 9 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปที่ 9 นะครับพี่น้องครับใครบ่ชอบวิ่งรูด9ก็ไปวิ่งรูด8ได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทางช่องที่มีทุนหลายนะครับก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งจับคู่นะครับพี่น้องจับคู่นะครับ3จับคู่ชุดเด่น จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง8 9 8 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 9988 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็วิ่ง สายวิ่งสายรูดก็เน้นไปที่วิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องมาเบิ่งครับจับคู่ วิ่งรูด 9 นะครับจับคู่ไปที่ 91 92 93 94 และก็ 95 ส่วนวิ่งรูด 8 นะครับ ก็จับคู่ไปที่ 8 1 8 2 8 3 8 4 แล้วก็ 85 ด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้อง คงสิรู้ดีนะครับ ตรงใดกันทุนนะครับ มาเบิ่งครับ จับคู่เจาะเน้นๆนะครับพี่น้อง วิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 91 92 94 และก็ 95 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 8 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 81 82 84 แล้วก็ 85 นะครับเซียนขอนแก่นกันให้ได้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายด้วยครับพี่น้องเด้อเน้นได้ไปที่ 4 คู่หน้าและ 4 คู่ท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนตรงกลาง 9 9 3 8 3 กันทุนนะครับพี่น้องเด้อ 9 3 8 3 กันทุนนะครับ มาเบิ่งกันครับลาวสตาร์นะครับพี่น้องเด้อลาวสตาร์ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะสรุปให้เบิ่งนะครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับ <coughs> บน 225 นะครับ บน 225 เลขกำลังวันนะครับพี่น้องเนาะเลขกำลังวันเซียนขอนแก่น กะ บริสคริปต์เก่ามากะ จำเป็นต้อง จำเอานะครับ ลาวสตาร์ เลขกำลังวันเซียนขอนแก่นค่ะ1 2เซียนขอนแก่นกับบริสคริปต์มานำก็จำบ่ใครได้ครับพี่น้องมาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเอาเบิ่งแต่สรุปกับพ่อนะครับพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์บน 225 ล่าง 58 นะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกลับมาได้เด้อไม่เห็นเลยด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 85 นะครับพี่น้องมา58นะครับดีใจนะ FC ทางช่องคือเก่านะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันต่อครับ เฉพาะกิจบน 873 ล่าง 02 นะครับพี่น้อง 873 ล่าง 02 เฉพาะกิจหลุดนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เฉพาะกิจหลุดครับ มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบพิเศษบน 475 ล่าง 46มื้อนี้นะครับ โชคว่าเข่าขางเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หลุดครับพี่น้อง 475 ล่าง 46 หลุดครับเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องหลุดกลับมาเบิ่งมาตามกันต่อครับนอยรอบปกตินะครับพี่น้อง บน 368 ล่าง 47 นะครับ ก็เข้าไปที่เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง จับกันกับเลขกำลังวันเนาะครับพี่น้องเนาะก็เข้าไปที่ 68 นะครับพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นให้86 มา 68 นะครับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 6 นะครับพี่น้อง จับคู่ให้ไปที่ 68 86เนาะพี่น้องเนาะมา 68 นะครับก็ดีใจนะ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง ส่วน VIP นะครับบน 373 ล่าง 50 นะครับพี่น้อง ล่าง 50ค่ะ ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งช่องด้วยครับพี่น้องเด้อวันนี้หลุดครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้องจันทร์พุธศุกร์มื้อนี้หลุดครับลาวพัฒนาบน 514 ล่าง 55 นะครับ ก็ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับสำหรับแนวทางวันที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับหลุดด้วยครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮากับมาตามกันต่อมาสู่กันต่อนะครับพี่น้องสำหรับงวดประจำวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เบิ้ล หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็เสนอเพียงแค่แนวทางนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้องเลขเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้อง 3 กับ 2 นะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่น 3 2 1 ชุดนะครับสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับค่ะเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องครับก่อนอื่นค่ะ มาเบิ่งแนวทางนำกันกับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สำหรับเด่นวิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่นะครับ 3 2 นะครับพี่น้องเด้อ3 2 นะครับส่วน วิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่ไปที่ 3 2 1 ชุดเบิ้ล 3 3 2 2นะครับพี่น้องเด้อสำหรับ สายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นก่อนนี้ได้ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับพี่น้องวิ่งรูด 3 มาเบิ่งครับ จับคู่ 3 จับคู่จอนี้ไปที่ 35 นะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้นะครับพี่น้องเด้อ จับคู่นะครับพี่น้อง 35 จอเน้นๆไปเลยนะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 3 จับคู่จอเน้นไปที่ 35 36 38 แล้วก็ 39 แล้วครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 2 นะครับ จับคู่จอเน้นไปที่ 23 เอ้ย 25 26 28 แล้วก็ตามมาด้วย 29 แล้วครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้าเน้นๆแล้วก็ 4 คู่ท้าย เน้นๆด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ตรงกลางนะครับพี่น้อง 3727 กันทุนคือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อ 3727 กันทุนครับพี่น้องครับ ส่วนเด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับ มาจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องเด้อมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่วิ่งรูด 3 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 30 31 35 38นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 3 1 แล้วก็ 30 นะครับพี่น้องเด้อ30 กับ 31 นะครับ ตัวกัน สำหรับเลขกำลังวันได้พี่น้องเด้อ0158 015 0158 7 นะครับ สำหรับ นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้ค่ะนำมาฝากพี่ตอนน้องแต่เพียงเท่านี้นะครับพอกันใหม่เด้อครับพี่น้องคลิปหน้ามาเบิ่งครับแคปหน้าจอกันก่อนเซียนขอนแก่นกันลืมมาให้พี่น้องแคปหน้าจอสำหรับงวดประจำวันที่ 29 เดือน 6 พศ 2567 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือ 3 2 1 ชุดเบิ้ลก็คือ 3 3 2 2 นะครับพี่น้องครับ ส่วน เลขนะครับ วิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่จอดในนี้ไปที่ 3 5 3 6 3 8 3 9 นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด 2 ก็คือ 2 5 2 6 2 8 และก็ 29 นะครับ ตรงกลาง 3 2ตรงกลาง 3 7 2 7 กันทุนนะครับน้องครับ สำหรับเลขกำลังวันครับ 0158สามารถจับคู่ได้ที่ 01 นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ ตรงกลางนะครับ 37 27 กันทุน FC คงสิรู้ดีนะครับ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง 0158 สามารถนำมาจับวินกันได้ที่ 01 05 08 แล้วก็ 1518 นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ <coughs> มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับงวดประจำวันที่ <coughs> 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทางช่องค่ะแคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอานะครับสำหรับใครอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดนะครับพี่น้องอย่าลืมใส่จุดด้วยครับพี่น้องเด้อไปบ่ใส่จุดกะ กดติดตามมันบ่ขึ้นนะครับพี่น้องต้อง จิ้มไปที่ BT นะครับ BT บอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มันก็จิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้เก็บ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับพี่น้องสำหรับ BT Channel ก็จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับ ก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามนะครับพี่น้อง มาเบิ่งสำหรับแนวทางของ พี่น้อง ทาง FC ทั้งช่องนะครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกันได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสำหรับวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 29 เดือน 6 นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ